สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทำท่าจับแก้มนะคะทุกคน แบบเนื่องในเดือนหน้าที่เป็นเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 14 เนี่ยมันจะเป็นวันวาเลนไทน์นะคะ เราก็เลยจะแจกทำสอนทำท่าน่ารักน่ารักก็คือท่าจับแก้มนะคะ เหมือนที่พระเอกจับแก้มนางเอกตอนร้องไห้หรือตอนเขินนะคะ ทุกคนแบบเป็นท่าที่น่ารักและทำง่ายมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกกดมาที่เมนู กด Chara Edit เอ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคนวาร์ปมาที่เป็น boy ก่อน ให้เราเนี่ยไม่ต้องจัดท่าอะไรมากมายนะ แค่หันหน้าเข้าหากันแบบนี้ ไม่ต้องชิดกันก็ได้นะ เอาแบบสบายๆก่อน กดเมนู กด Chara Edit กด Pose Mode กด Talk Daily แล้วเราก็เลื่อนไปจนกว่าจะถึงท่าที่ 33 นะคะ จะเป็นท่าตบมือแบบนี้ ข้างล่างเนี่ยมันจะมีตัวลบตัวบวกนะคะ ตัวบวกก็คือเพิ่มความเร็ว ส่วนตัวลบก็คือเพิ่มลดความเร็วนะคะ พูดผิด ตัวลบก็คือลดความเร็ว ตัวบวกก็คือเพิ่มความเร็วนะคะ ให้เรากดบวก ให้มันแบบเปิดมือแบบให้มันประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กดลบให้มันเหลือศูนย์เลย เราก็จะค้างอยู่กับที่แบบนี้นะคะ ให้มันแบบทำท่าค้างๆแบบนี้นะคะทุกคน ได้แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ กดติ๊กถูกมาที่ตรงนี้นะคะทุกคน ช่องเดียวนะก็คือช่องที่ 2 แต่ถ้าใครอยากจะกดติ๊กถูกช่องแรกด้วยก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าช่องที่2เนี่ยต้องกดนะคะ เพราะว่าเราจะได้ทำการเลื่อนเข้าหาตัวได้โดยที่แบบทะลุหากันได้นะ ถ้าไม่กดนะมันจะแบบอีกฝ่ายก็คือจะแบบถอยหนีถอยหนีนะคะ ทุกคนเราก็ต้องกดนะคะทุกคน แล้วเราก็ทำการปรับตำแหน่งให้แบบมือของผู้ชายเนี่ย มันอยู่ตรงหัวกับผู้หญิงเลยนะคะ ถ้ามันสูงเกินไปเนี่ยเราก็จะค่อยปรับได้นะคะทุกคน ประมาณนี้นะ แต่มันรู้สึกว่ามือมันอยู่ตรงหน้าผากเลยนะคะ ทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดมาที่ Chara Edit ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรับขนาดตัวผู้ชาย เลื่อนลงมาแล้วกดตรงนี้ค่ะ ให้เรากดตัวลบ 1-2 ครั้งนะ แนะนำให้กดแค่ครั้งเดียวพอนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวตัวผู้ชายมันจะเตี้ยเกินไปเนาะ ให้มันแบบสูงๆประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถปรับท่าทางแบบแก้มชมพูเขินแล้วก็ยิ้มได้เลยนะคะทุกคน อยากจะปรับอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะ วับกลับมาที่ตัวผู้หญิงเราก็จะทำท่าเขินเหมือนกันเนาะ ก็คือแก้มชมพูแล้วก็ยิ้มอย่างนี้ก็คือ ถ้านางเอกเขินก็ทำแก้มชมพูยิ้มยิ้มนะ แต่ถ้าแบบนางเอกกำลังร้องไห้กำลังเสียใจเนี่ยก็แบบ ทำน้ำตาไหลทำหน้าซีดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคน การจับแก้มก็แบบมีทั้งแบบตอนนางเอกเขินนางเอกร้องไห้นางเอกกลัวอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ปรับมุมมองเลยนะคะ ทุกคนว่าแบบเนี่ยเห็นไหมมุมเนี้ยก็จะแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแป้งก็จะมาสอนทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากจะให้แป้งสอนทำอะไรอีกก็กดคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้แป้งขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย